ไม่เหือดแห้ง สายเลือดไทยคนไทยไม่เคยแปลง ไม่เคยเปลี่ยนประจักษ์แจ้งประจำใจ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท สถานที่ประดิษฐานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสอง แทนพระที่นั่งอมรินทราภิเษกมหาปราสาท ซึ่งเกิดอสนีบาตตกต้องยอดพระมหาปราสาท พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทก่ออิฐถือปูนเครื่องยอดทำด้วยไม้เป็นปราสาทจตุรมุข มีหลังคาชั้นลดสี่ชั้น ช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ปิดทองประดับกระจก มุกทั้งสี่กว้างยาวเสมอกัน มุมยอดปราสาทย่อไม้สิบสอง จำหลักรูปครุฑยุดนาครับไขราแทนถวย หน้าบันทั้งสี่มุก จำหลักเป็นรูปนารายณ์ทรงสุบรรณ ที่มุกด้านหน้าทางทิศเหนือ ก็เป็นมุกเด็ด หลังคามีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ เสาติดสาหร่ายรวงผึ้ง ทิ้งชายเป็นรูปเทพพนม ลงรักปิดทอง ในมุกเด็ด ตั้งบุษบกสำหรับเสด็จออกให้เฝ้าในงานพระราชพิธี ภายในองค์พระมหาปราสาทเพดานพื้นแดงประดับดาวฉลุไม้ปิดทองผนังภายในทั่วไปถือปูนลงพื้นขาวเขียนลายก้านแย่งดอกในเทพพนม พระทวารและพระบัญชรพระมหาปราสาทภายนอกเขียนลายรดน้ำเป็นลายก้านแย่งใบเทศดอกในพุ่มข้าวบินหน้าสิงห์ พระมหาปราสาทองค์นี้ ได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆมาตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพพระมหากษัตริย์และพระอัครมเหสี เพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายก่อนถวายพระเพลิง ได้ประดิษฐานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นทีแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ครั้งหลังสุด ได้ประดิษฐานพระบรมศพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้าซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มุกด้านทิศตะวันตก เป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ภายใต้สัปตปฎลเศวตฉัตรพระบรมโกศ ที่ทรงพระบรมศพนั้นคือพระโกศทองใหญ่ ธรรมเนียมการตกแต่งประดับพระโกศนั้น โดยปกติ มีลดหลั่นกันเป็นหลายชั้นตามพระเกียรติยศพระศพ สำหรับพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระราชทานเครื่องประดับพระบรมโกศครบทุกอย่างตามโบราณราชประเพณี ประดับพุ่มดอกไม้เพชร ที่ยอดพระบรมโกศ ถัดลงมาที่ชั้นฝาพระบรมโกศ ประดับดอกไม้เพชร เรียกว่า ดอกไม้ไหว ที่ปากพระบรมโกศ โดยรอบห้อยเฟื่องเพชร มีพู่เงินห้อย เป็นระยะทุกมุม ที่เอวพระบรมโกศประดับดอกไม้เพชร เรียกว่าดอกไม้เอว พระบรมโกศประดิษฐานอยู่เหนือพระเบญจาทองคำจำหลักลายดุล ประดับรัตนชาติสีขาว ตกแต่งพระเบญจาด้วยพานพุ่มทองพุ่มแก้ว แจกันปักดอกบัวตาดทอง ที่มุมพระเบญจาทุกชั้น ปักสุวรรณฉัตรคันดาน ถือฉัตรที่ดันเป็นมุมฉากสองทศ และพระเบญจาที่ประดิษฐานพระบรมศพนั้น ตั้งอยู่บนฐานปิดทองทรายอีกทีหนึ่ง โดยรอบฐานทองทรายนั้น แวดล้อมด้วยเครื่องพระอภิรุมหักทองขวางประกอบด้วยฉัตรชุมสายสามชั้น ฉัตรห้าชั้น ฉัตรเจ็ดชั้น บังแทรกและบังพระศูนย์ ข้างพระแท่นทองทรายตั้งบุษบกไฟเทียนซ้ายและขวา